ตัวกันอีกรอบนะครับ พี่ชื่อบีมนะครับ
ชื่อนบครับ
ไมค์ค่ะ
พี่ชื่อน็อตนะครับ
พี่ชื่อแทนนะครับ
พี่ชื่อพีมนะครับ
น้องๆรู้ชื่อพี่กันหมดแล้วก็จะแบบขอให้ ให้
น้องชื่ออะไร น้องชื่ออะไร ชอบทำท่า ชอบทำให้เดี๋ยวพี่จะสุ่ม ชื่ออะไร น้องชื่ออะไร น้องชื่ออะไร ชื่อพีมครับ น้องชื่อ ชื่อพีมครับ ชอบทำท่าอย่างนี้อย่างนี้ชอบทำท่าอย่างนี้ ประมาณนี้ครับผม
ชื่ออะไร น้องชื่ออะไร น้องชื่ออะไร น้องชื่อ
หนึ่งครับ
น้องชื่อ
หนึ่งครับ
ชอบทำท่าอย่างนี้อย่างนี้ชอบทำท่าอย่างนี้
ชอบทำท่า น้องชื่ออะไร น้องชื่ออะไร น้องชื่อ
ชื่อแยมค่ะ ชื่อแยมค่ะ
ชอบทำท่า
อย่างนี้อย่างนี้ชอบทำท่า
น้องชื่ออะไร น้องชื่อ ชื่อพีมครับ น้องชื่อ ชื่อพีมครับ ชอบทำท่า
ทำท่าอย่างนี้
ชอบทำท่า พี่ว่าพี่ขอท่าใหม่ๆดีกว่า ชื่ออะไร ชื่ออะไร น้องชื่ออะไร
น้อง
น้องชื่ออะไร
น้องชื่อ
น้องชื่อ ชอบทำท่า ชอบชอบทำท่า ชื่ออะไร น้อง
คิวครับ
น้องชื่อ
คิวครับ
ชอบทำท่า ชอบทำท่า สุดยอด